ว้าว สวัสดีค่ะ อยู่กับ Lucky Lady Drive Thailand ค่ะ รีวิวรถง่ายๆ สไตล์ผู้หญิงค่ะ วันนี้ค่ะเราอยู่กันที่ MG Driving Experience Center ค่ะ หรือเรียกว่า MGD นะคะ ที่นี่เนี่ยขอกล่าวถึงที่นี่ก่อนที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์ทดลองขับรถนะคะสำหรับผู้ที่สนใจทดลองขับรถ MG ทุกรุ่นนะคะ ที่นี่ก็มีรถให้เลือกหลายคันเลยค่ะ ที่คุณสนใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่เชียงใหม่หรือภูเก็ตมาทำธุระที่กรุงเทพนะคะ ก็สามารถโทรมาจองวันเวลาที่นี่ได้นะคะ ที่เบอร์ติดต่อ 095 ค่ะ 368 8600 ค่ะ รับรองค่ะว่าที่นี่ค่ะจะมีครูฝึกนะคะ คอยให้คำแนะนำค่ะ เกี่ยวกับรถ MG ที่น่าสนใจนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องรถกันดีกว่า ที่เห็นอยู่ข้างๆลักนี้นะคะ คือรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดค่ะจากค่าย MG ค่ะ นั่นก็คือ All New MG5 นั่นเองค่ะ รถรุ่นใหม่ล่าสุดสีเหลืองสดใสคันนี้ค่ะ ที่มีจุดเด่นต่างๆมากมายนะคะ เขาเนี่ยจะพูดถึง MG ก่อน MG5 เนี่ยเปิดตัวราวประมาณปี 2558 หรือเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะคะ สมัยนั้นเนี่ยก็เข้ามาทำตลาดเนี่ยก็จะมีทั้ง MG 3 MG 6 แล้วก็ MG 5 นะคะที่ได้รับกระแสนิยมค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ MG นะคะก็ได้พัฒนารถยนต์รุ่นต่างๆ นะคะ ทั้งหลาย segment เช่นเดียวกันเลยค่ะ ก็ ในปีนี้ค่ะ 2021 นะคะ ก็มาถึงค่ะ ก็ได้ถึงเวลาของ MG5 รถยนต์สปอร์ตคูเป้ซีดานคันนี้ ค่ะสำหรับด้านหน้ารถนะคะ โดดเด่นค่ะด้วยกระจังหน้านะคะ แบบ Digital Burning Grille นะคะ ให้สัญลักษณ์หรือเส้นสายที่พลิ้วไหวนะคะ พร้อมโลโก้ MG ขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีกล้องหน้าติดอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสเกิร์ตหน้านะคะ เป็นแบบคาร์บอน ค่ะ ส่วนไฟคู่หน้านะคะ เป็นแบบ LED projector ค่ะ สามารถเปิดและปิดได้อัตโนมัติค่ะ เมื่อคุณอยู่ในที่มืดนะคะ ไฟเขาก็จะเปิดการทำงานให้เราอัตโนมัติค่ะ หรือเมื่อเราออกข้างนอกออกจากห้างหรือออกจากอุโมงค์เนี่ยไฟก็จะปิดให้อัตโนมัติค่ะ แต่ทางนี้ค่ะเขามีไฟ Daytime Running Light นะคะ ติดอยู่ตลอดเวลายามขับขี่บนท้องถนนนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเด่นชัดให้ความสวยงามนะคะ โอเค มาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างนะคะ เป็นดีไซน์ที่เส้นสายเนี่ย เฉียบคมเป็นแนวราบกันนะคะ ออกแบบเป็นด้านหน้าเป็นสูงโปร่งและโค้ง slope ลงมาข้างหลังนะคะ กระจกข้างเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีของตัวรถ และด้านล่างเป็นสีดำนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยค่ะ ขนาด 17 นิ้ว มาพร้อมลายใบพัดแบบ 5 ก้าน ให้รู้สึกความพลิ้วไหวหรือ dynamic ตอนขับขี่นะคะ แล้วก็มีชิ้นสเกิร์ตข้างที่เป็นสีเดียวกันกับรถแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น two-tone ตัดกันนะคะ มาดูด้านท้ายค่ะ ด้านท้าย ก็ดีไซน์สวยงาม หลักๆว่าไฟด้านท้ายสวยนะคะ ไฟด้านท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าออกแบบสไตล์ leopard claw ค่ะ ให้ความโดดเด่นนะคะ ยามค่ำคืนค่ะ เรียกว่าแบบสวยในรถสไตล์ยุโรปนะคะ ท่อคู่ค่ะ แล้วก็ติดคำว่า Brit Dynamic ไว้ Brit Dynamic อะไรก็คืออะไร เป็น เอกลักษณ์ของ MG นะคะ เป็นช่วงล่างสไตล์อังกฤษนะคะ ดั้งเดิมของแบรนด์ MG เขานั่นเองค่ะ เป็นช่วงล่าง Brit Dynamic นั่นเอง เดี๋ยวลองมาเปิดฝาท้ายดูค่ะ เบามาก เบามาก ฝาท้ายกว้างขวางค่ะ สามารถมีที่จัดเก็บพอสมควรนะคะ รุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้างค่ะ โอ้ว้าว ค่ะเรามาชมข้างในภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ ภายในนะคะออกแบบโทนสีดำมานะคะเรียกว่าสไตล์สปอร์ต นะคะ สิ่งที่เปลี่ยนในนี้นะคะก็มี dash แผงคอนโซลด้านหน้านะคะ จอหน้าจอเป็นแบบ touch screen 10 นิ้ว นะคะปรับพวงมาลัยไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆค่ะหลังคาเป็นแบบซันรูฟนะคะ เลื่อนเปิดปิดได้นะคะเดี๋ยวเราลองสตาร์ทกันแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องระบบแอร์นะคะเขาก็จะมีระบบกรองฝุ่น PM 2.5 ได้นะคะ จอทัชสกรีนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในระบบการทำงานของ i-SMART นะคะที่เรียกว่า Smart Connect ค่ะ Smart Connect เนี่ยก็สามารถดู แผนที่หรือการจราจรได้แบบเรียลไทม์ฟังเพลงออนไลน์ได้ตลอด รวมถึง เชื่อมต่อระบบต่างๆทั้ง Apple CarPlay แล้วก็เอาใจสาวก Android ได้ด้วยนะคะรุ่นนี้เชื่อมต่อได้ทั้ง Android และ Apple CarPlay นั่นเองค่ะ ส่วนอื่นๆนะคะก็ เรียกได้ว่าโทนสีหรือการใช้วัสดุอุปกรณ์เนี่ย มาในแนวที่เรียบง่ายแต่ให้ความสปอร์ตด้านหลังนะคะค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควรค่ะ อันนี้ก็ปรับเบาะเป็นปรับเบาะไฟฟ้าได้เหมือนกัน นะคะ ค่ะเมื่อกี้นะคะเราก็พาชมด้านในแล้วนะคะก็ส่วนของความปลอดภัยนะคะก็มีให้มากว่าประมาณ13ระบบด้วยกันค่ะเรียกได้ว่าอัดแน่นกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ ยังมีระบบต่างๆนะคะที่สามารถทำงานแล้วก็สามารถเรียกได้ว่าตอบโจทย์ผู้หญิงการใช้งานในยุคปัจจุบันนะคะก็มีทั้งระบบเตือนสัญญาณการขโมยกล้องรอบคันนะคะที่จะไปแสดงผลในหน้าจอแดชบอร์ดตรงกลางเมื่อกี้นะคะและจุดเด่นของ MG รุ่นนี้ค่ะที่มีรุ่นแรกใน MG นะคะนั่นก็คือระบบ Digital Key ค่ะ Digital Key ก็คือเป็นการ ทำงานผ่าน i-SMART ค่ะผ่านระบบบลูทูธของโทรศัพท์นะคะมาที่รถยนต์ค่ะ เราสามารถตั้งค่าให้เพื่อนเราสนิท3คนเนี่ย สั่งให้เปิดไฟในรถหาของเตือนสัญญาณไฟในรถเปิดรถหรือแม้กระทั่งสตาร์ทรถให้ได้นะคะผ่าน i-SMART ของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ส่วนของรุ่นรถนะคะ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 รุ่นค่ะ นั่นคือรุ่น C รุ่น D แล้วก็รุ่น X ค่ะ รุ่น X เป็นตัวท็อปนะคะ ส่วนสีค่ะก็จะมีถึง 6 สีด้วยกัน อันนี้คือสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีสีขาว สีแดง สีเงิน แล้วก็สีเทาค่ะ อย่างไรแล้วนะคะ รอประกาศอย่างเป็นทางการค่ะ วันที่ 20 กรกฎาคมนี้นะคะ ว่าราคาจะเปิดตัวมาเร้าใจแค่ไหนค่ะ อย่างไรแล้วนะคะ ติดตามข้อมูลนะคะ ได้ที่ MG Official นะคะ Thailand สำหรับวันนี้นะคะ Lady Drive Thailand ค่ะ ก็ต้องขอลาไปก่อนฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจ Lady Drive Thailand ได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ